พยัคฆราชซ่อน เล็บ ภาคสองเล่มที่สี่ ตอน ไม่ทันได้ คิดคิด ไม่ว่าความสามารถในเชิงบุญหรือเชิงบูเสี่ยสินล้วนไม่เทียบเท่าขุนนางข้าราชการที่ผ่านการฝึกมาโดยเฉพาะ มันที่ก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งเพราะเดินเลียบริมข้าง ให้ความสำคัญกับข้อมูลข่าวสารช่วยในการตัดสินใจและเคลื่อนไหวดังนั้นขณะที่มันจัดตั้งหน่วยงานด้านข้อมูลที่อยู่ในความควบคุมของตนเอง ก็แยกสายสืบมังกรบินกับขบวนมังกรซ่อนออกจากกันไม่ว่าเจ้าหน้าที่ การจัดหมวดหมู่เครื่องมือสนับสนุนและค่าตอบแทนล้วนแยกออกเป็นคนละส่วนดังนั้นหากให้มันทำการส่งมอบง่ายดาย ไม่ต้องหวั่นวิตกว่าระหว่างสายสืบมังกรบินกับขบวนการมังกรซ่อนจะมีส่วนพัวพันกันจนถูกหูอิงจับออกดังนั้นมันใช้เวลาสะสางหนึ่งคืนก็ส่งมอบโครงการของสายสืบมังกรบินให้กับหูอิงเสี่ยสินไม่ได้ใส่ใจกับเรื่องที่หยงเล่อฮ่องเต้เบิกตัวให้เข้าเฝ้า มันสร้างผลงานที่แดนเหลียวตงฮ่องเต้รับสั่งชมเชยมันในท้องพระโรงเท่ากับเป็นการยอมรับมันส่วนเรื่องที่มันละเมิดกฎในวงราชการ หากกล่าวตามความสัตย์จริงฮ่องเต้ไม่สืบสาวราวเรื่องที่มันฆ่าขุนนางใหญ่อย่างเป็นทางการเพียงริดรอนอำนาจที่มันควบคุมดูแลขบวนสายสืบถือเป็นความกรุณามากแล้วในความคาดคิดของมันฮ่องเต้เบิกตัวมันเข้าเฝ้าครั้งนี้เพียงเพื่อปลอบขวัญมันมิให้นึกตัดพ้อต่อว่า แต่ว่าเสี่ยสินคาดเดาประการนี้ผิดไป ฮ่องเต้เจ้าชีวิตหาใส่พระทัยกับการสำนึกขอบคุณ หรือตัดพ้อต่อว่าของขุนนางไม่ โดยเฉพาะเจ้าชีวิตที่เข้มแข็งเช่นยงเล่อฮ่องเต้ ไม่ว่าอัศนีบาทหรือละอองฝนล้วนถือเป็นพระมหากรุณาธิคุณ สำหรับกับฮ่องเต้ทรงถือเป็นการแสดงความโกรธกริ้วหรือโสมนัสยินดีจากน้ำพระทัยแท้จริง ยังจะใส่พระทัยต่อความคิดอ่านของขุนนางผู้หนึ่งหรอกหรือ หลังจากเลิกประชุมช่วงเช้าเสี่ยสินก็เดินทาง ไปเข้าเฝ้าที่ตำหนักจินเซิน เห็นมหาบัณฑิตคณะเน่ยเก๋อเจียจิ้นกับหยางหยง และเหล่ามหาบัณฑิตอยู่พร้อมหน้า แม้แต่หลวงจีนเต้าเยียนซึ่งอยู่ในสำนักเจิงลู่ซือก็ปรากฏตัวขึ้น แสดงว่าไม่ใช่เป็นการโอภาปราศัยเพื่อปลอบขวัญตนเองเท่านั้น จริงดังคาดหมาย เมื่อทั้งหมด มากันพร้อมหน้าหยงเล่อฮ่องเต้ก็รับสั่งว่า อ้ายชิงซึ่งเป็นคำเรียกขุนนางทั้งหลายเมื่อไทจูฮ่องเต้ยังมีพระชนชีพอยู่ เคยบัญชาให้เหล่ามหาบัณฑิต และปราชญ์ผู้รู้รวบรวมสรรพตำราคำสอนต่างๆ จัดทำเป็นหนังสือ ตั้งชื่อว่าบันทึกชู่จวินเจ้าเจี้ยนลู่ ใช้อบรมสั่งสอนรัชทายาท ตอนนี้ข้าขึ้นครองบัลลังก์ มิอาจไม่ให้ความสำคัญกับเรื่องของลูกหลาน ซึ่งเป็นพื้นฐานของสังคมเป็นพิเศษ นึกถึงเมื่อครั้งกระโนน จินซีฮ่องเต้สอนให้ไทจือเรียนรู้ตัวบทกฎหมาย จินหยวนตี้ถ่ายทอดตำราหานเฟยจือแก่ไทจือ แสดงว่าให้ความสำคัญกับการอบรมรัชทายาท น่าเสียดายที่เน้นหลักกฎหมายเกินไป ไม่เอ่ยถึงแนวทางการปกครองของเจ้าชีวิต เป็นเหตุให้ล่มสลาย ควรยึดถือเป็นบทเรียน วิชาราชันเน้นที่ภาคปฏิบัติ ดังนั้นข้าต้องการให้พวกท่าน ใช้บันทึก ชู่จวินเจ้าเจี้ยนลู่เป็นหลัก ทำการแก้ไขเพิ่มเติมสอดแทรกคำสอนของไทจูฮ่องเต้ และปราชญ์ผู้รู้เข้าไป ดังนั้นวันนี้ข้าเรียกประชุมขุนนางใกล้ชิด ให้หยางสวีเจียจิ้นและเต้าเยียนทั้งสามเป็นหัวหน้าให้อ้ายชิงทั้งหลายช่วยเหลือจัดทำบันทึกหวนหัวเป่าเจี้ยนซึ่งหมายถึงบันทึกสุดยอดความเรียงขึ้นมาเล่มหนึ่งเพื่อความยั่งยืนสถาพรของลูกหลานกษัตราสืบไปเสี่ยสินไม่ใช่เด็กหนุ่มที่หลงเข้ามายังราชวงศ์หมิงอีก ย่อมทราบว่าในสังคมศักดินาการศึกษาเป็นเรื่องที่ราชสำนักให้ความสำคัญอย่างยิ่ง การรับราชโองการ ให้จัดทำเป็นหนังสือ ไม่ใช่เรื่องจืดชืดน่าเบื่อหน่าย ผลลัพธ์ไม่เพียงแต่เป็นหนังสือที่จารึกไว้ในประวัติศาสตร์หากแต่ทุนรอนในการปกครองเป็นที่มาของอำนาจประการหนึ่งดูจากผู้คนที่ฮ่องเต้เรียกระดมมาเป็นที่เห็นได้ว่าพระองค์ทรงให้ความสำคัญถึงเพียงไหนเหล่าขุนนางใหญ่มีสีหน้ายินดีพากันน้อมรับราชโองการเสียสินเคลื่อนไหวตามทั้งหมดในใจครุ่นคิดหลวงจีนเต้าเยียนทรงภูมิความรู้ไม่เพียงจัดทำหนังสือไทจูซือลู่ยังเขียนบันทึกเต้าหวีลู่หักล้างข้อผิดพลาดของเฉินจิงเฉินอี้ซึ่งเป็นปราชญ์ผู้รู้ยุคสองเหนือกับจูซีซึ่งเป็นปราชญ์บัณฑิตยุคสองใต้รวมสี่สิบเก้าข้อถึงแม้เป็นบรรพชิตแต่ภูมิความรู้หายิ่งย่อนกว่าบัณฑิตแห่งยุคไม่ส่วนเจียจิ้นกับหยางหยงและพวกล้วนเป็นมหาบัณฑิต ศึกษาตำรับตำรามีภูมิปัญญาล้ำเลิศสมควรให้พวกมันร่วมจัดทำหนังสือกล่าวไปมีแต่เราฝูกัวกงที่เพียงเป็นซิ่วไฉทั้งยังพึ่งพาบารมีของหยางซุยตัวจริงหากให้เราเข้าสอบยังสอบไม่ได้ต่อให้เราเป็นซิ่วไฉจริงๆยามอยู่เบื้องหน้าหลวงจีนเต้าเยียนกับเจียจิ้นและพวกยังไม่ควรแก่การเอ่ยถึงเหตุใดจึงให้เราเข้าร่วมทั้งยังเป็นฝ่ายนำหลังจากทบทวนหวนนึกค่อยเข้าใจในบัดดล ใช่แล้วฝ่าบาทลั่นกระสุนนัดเดียวยิงนกสองตัวที่ให้เราเข้าร่วมทั้งเป็นการปลอบขวัญหลังจากที่ยึดสายสืบมังกรบินกลับไปและอาศัยชื่อกัวกงของเราช่วยเสริมบารมีของมหาบัณฑิตคณะเน่ยเก๋อกับสำนักเจิงลู่ซือนี่เป็นหนังสือที่ฮ่องเต้เขียนขึ้นให้ลูกหลานรุ่นหลังศึกษาย่อมต้องให้ความสำคัญกล่าวไปละอายยิ่งเราไม่มีปัญญาเขียนหนังสือเล่มนี้แต่กลับฝากชื่ออยู่ด้วยหยงเล่อฮ่องเต้ทรงมีพระราชกระแส เหล่าขุนนางล้วนมีสีหน้าผิดแผกแตกต่างโดยเฉพาะเสี่ยสินทำท่าครุ่นคิดหยงเล่อฮ่องเต้ต้องแย้มพระโอษฐ์ออกมารับสั่งว่าที่เรียกหาพวกท่านมาเป็นเรื่องนี้เองเรื่องนี้ให้หยางซุยดำเนินการหลังจากที่ทำหน้าที่ติดต่อกับเจียจิ้นและมหาสมณะเต้าเยียนแล้วเตรียมจัดทำหนังสือได้ข้าในที่นี้ยังมีหนังสือกราบทูลปึกใหญ่พวกท่านแยกย้ายไปเถอะทั้งหมดพอฟังรีบถวายบังคมทูลลาล่าถอยออกจากตำหนัก พอออกจากตำหนักจินเซินเจียจิ้นชิงประสานมือกล่าวอย่างยิ้มแย้มว่า ขวากงเดินทางไกลไปแดนเหลียวตงปีเศษ เจียจิ้นคิดถึงยิ่ง นึกถึงกัวกงเพิ่งกลับมา ควรอยู่ร่วมกับครอบครัว จึงไม่ได้ไปรบกวน อีกไม่กี่วันค่อยชักชวนผู้รู้ใจหลายคนเชิญกัวกงมาดื่มสุราสักหลายจอก สนทนาถึงเรื่องราวหลังแยกจากกัน หยางหยงก็ยกมือลูบเคลายิ้มพลางแล้วกล่าวว่า รอจนกัวกงร่างระเบียบการแล้วเสร็จ ก็ใช้คนมาบอกต่อเราสักคำ เรายังมีเอกสารด่วนหลายฉบับต้องสะสางตอนนี้จะไม่รบกวนแล้วขออำลาที่หลงเหลือก็ประสานมือกล่าวคำอำลามีแต่หลวงจีนเต้าเยียนยังยืนหยัดกับที่ยิ้มให้กับเสี่ยสินแล้วกล่าวว่าจากกันแลมปีกวากง ยังองอาจดุจเดิมเป็นที่น่ายินดีอวยพรอาตมาศึกษาพระธรรมคำสอนไม่ถามไทยเรื่องของทางโลกเป็นเวลานานคิดไม่ถึงยังมีโอกาสร่วมสร้างปรากฏการณ์กับกัวกงรอจนกัวกงนึกหาหัวข้อได้ก็ใช้คนไปที่สำนักเจิงลู่ซือสักคำอาตมาจะเดินทางไปรับคำชี้แนะที่ตึกฟูกัวกงเอง เมื่ออยู่ในราชสำนัก มีการแบ่งแยกตำแหน่งสูงต่ำแต่ไม่ว่าราชการใดล้วนมีตัวอย่างพิเศษเสี่ยสินยังไม่กล้าเย่อหยิ่งยโสต่อหลวงจีนเต้าเยียนรีบน้อมคำนับกล่าวว่าต้าซือเกรงใจไปแล้วเรามีความรู้จำกัดเรื่องนี้ต้องขอพึ่งพาต้าซือกับมหาบัณฑิตทุกท่านวันหน้าเราจะไปยังกุฏิของต้าซือขอรับคำสั่งสอนจากต้าซือ หลวงจีนเต้าเยียนยิ้มเล็กน้อยประนมมือกล่าวว่า ขออำลา เสี่ยสินหวนนึกถึงหลวงจีนเต้าเยียนกับเจียจิ้นและพวกเคยร่วมจัดทำบันทึกไทจูซือลู่ซึ่งถ่ายทอดคำสอนของปฐมกษัตริย์ราชวงศ์หมิงคราครั้งนี้เตรียมยกร่างคำสอนถึงลูกหลานกษัตราถือว่าส่วนใหญ่คล้ายเหมือนต่างกันที่ส่วนย่อยเหตุใดทุกคนจึงมีสีหน้ายินดีถึงเพียงนี้เสี่ยสินคารวะตอบแล้วเดินออกไปพลางคิดอ่านในใจ จัดทำหนังสือหรือ หากให้เราจัดทำประธานุกรมหยงเล่อ จึงเป็นกิจกรรมที่คู่ควรกับการเข้าร่วมฟังว่าประธานุกรมหยงเล่อมีทั้งสิ้นหมื่นกว่าฉบับกินความหลายร้อยล้านคำ ไม่ทราบเป็นงานยิ่งใหญ่ถึงเพียงไหนนี่เป็นนาวาวิเศษที่รวมอารยธรรมและศิลปวัฒนธรรมของประเทศเราเข้าด้วยกัน เราควรหาทางจัดพิมพ์ประธานุกรมหยงเล่อขึ้นมาสักหลายเล่ม มิให้สุดยอดผลงานนี้สาบสูญจากการถ่ายทอด เสี่ยสินครุ่นคิดตลอดทางจนถึงตึกฝูกัวกงพลิกตัวลงจากหลังม้าส่งม้าให้กับองครักษ์ เพิ่งก้าวเข้าประตูใหญ่เห็นชายชราเคราขาวผู้หนึ่งสวนมาอย่างโกรธเคืองที่ด้านหลังตามติดด้วยซูอิงเผิงจือฉีและเซียวตี้ซูอิงยังร้องเรียกว่าซูป๋อซื่อเป็นคำเรียกบัณฑิตแซ่ซูโปรดชะงักเท้าล้วนเป็นบุตรีเราซุกซนเชี่ยเซินต้องควบคุมพวกนางให้ดีขอซูป๋อซื่ออย่าได้มีโทสะเผิงจือฉีกับเซียวตี้ก็ช่วยกันร้องเรียกแต่คนหนึ่งอดยิ้มไม่ได้อีกคนหนึ่งก็ยกมือปิดปากแสดงว่าแอบหัวเราะเสี่ยสินจดจำออกว่าชายชราเคราขาวเป็นครูสอนหนังสือที่ทางบ้านเชิญมาเรียกว่าซูฮันเฉิน เป็นบัณฑิตป๋อซื่อ ประจำสำนักกัวจือเจี้ยน ที่มาสอนหนังสือให้กับลูกหลานของตระกูลหยาง เพราะเห็นแก่หน้าฟูกัวกง ยามนี้เห็นท่านผู้เฒ่าบูดบึ้งขุ่นเคือง ทราบว่าบุตรีตัวเองตอแยครูสอนหนังสือมีโทสะ จึงรีบเข้าไปขวางหน้ายิ้มประจบแล้วกล่าวว่า สูป๋อซื่อโปรดชะงักเท้า เป็นลูกของเราซุกซน ตอแยท่านผู้เฒ่ามีโทสะหรือ เสี่ยสินมีตำแหน่งสูงหากว่าพบกัน ที่ในระหว่างทางซูป๋อซื่อต้องหยุดยืนที่ข้างทางแสดงความเคารพต่อมัน แต่เมื่อเชิญผู้อื่นมาสอนหนังสือต่อมันก็ต้องให้เกียรติอีกฝ่ายแม้แต่ฮ่องเต้เจ้าชีวิตยังไม่มีข้อยกเว้น สูป๋อซื่อพบเห็นเสี่ยสินก็ขุ่นแค้นจนเป่าหนวดถลึงตากล่าวว่าขวากงท่านดูเราอบรมสั่งสอนศิษย์นับไม่ถ้วนยังไม่เคยพบเห็นเด็กซุกซนเช่นบุตรีท่านมาก่อนขวากงยังคงเชิญผู้รู้อื่นเถอะเราไม่มีปัญญาอบรมสั่งสอนพวกนางจริงๆ เสี่ยสินสำรวจดูซูป๋อซื่อ จากบนลงล่างจากซ้ายไปขวาอยู่ครึ่งค่อนวันไม่เห็นสิ่งผิดปกติใดจึงกล่าว เกิดเรื่องอันใดหรือ ซูป๋อซื่อยกมือตบหน้าผากกล่าวขึ้นว่าเราขุ่นแค้นจนเลอะเลือนแล้วขวากงท่านดูนี่เป็นผลงานของบุตรีท่านกล่าวพลางหมุนตัวไป ทั้งกางแขนทั้งสองออกเสี่ยสินเพ่งตามองก็อดยิ้มไม่ได้ สูป๋อซื่อสวมเสื้อเบาบางสีขาวแต่ด้านหลังของเสื้อผ้าชุดนี้วาดรูปเลอะเทอะทั้งคางคกกลืนตัวหนอนเต่าหดหัวไก่จิกเมล็ดข้าว ยังมียาโถถักเปียชี้ฟ้าสองนางสะพายกระบี่ยืนเด่นเป็นสง่า ที่เบื้องหน้าคุกเข่าด้วยครูสอนหนังสือหน้าฟกช้ำดำเขียวผู้หนึ่ง ไม่ว่าผู้คนหรือสัตว์ล้วนวาดได้ละไม้คล้ายเหมือน มิน่าเล่าเสี่ยสินมองปราดเดียวก็จดจำออกว่าเป็นอะไร สูปอซื่อหมุนตัวกลับมาแล้วกล่าวว่ากัวกงเห็นแล้วกระมังเด็กหญิงสองนางซุกซนถึงเพียงนี้ ไม่มีความเคารพครูบาอาจารย์ จะให้เราสั่งสอนได้อย่างไร มันพอหมุนตัวกลับมาเสี่ยสินก็รีบสลายรอยยิ้มบนใบหน้าส่งเสียงกระแอมกล่าวกับซูอิงที่มาถึงเบื้องหน้าว่าบุตรีสุดวิเศษของท่านสร้างความขุ่นเคืองแก่เซียนเซิงพวกเราถึงเพียงนี้นับเป็นรูปแบบอันใดรีบนำชุดยาวเนื้อแพรลายเมฆของเรามาให้เซียนเซิงผลัดเปลี่ยนกล่าวจบก็หันไปยังซูปอซื่อยิ้มประจบแล้วกล่าวว่าเซียนเซิงอย่าได้มีโทสะบุตรีเราซุกซนต้องการให้เซียนเซิงอบรมสั่งสอนขอเซียนเซิงโปรดวางใจเราต้องควบคุมพวกนางให้ดีขอเซียนเซิงเข้าห้องโถงไปดื่มน้ำชาดับโทสะก่อนกล่าวพลางก็ประคองซูปอซื่อไปยังห้องโถงรับแขก เสี่ยสินเชื้อเชิญซูปอซื่อนั่งลง ยกน้ำชามาให้จากนั้นซูอิงหอบชุดยาวเนื้อแพรของเสี่ยสินมาด้วยตัวเอง เสี่ยสิน รับมามอบต่อซูปอซื่อเชิญคนไปผัดเปลี่ยนเสื้อผ้าที่หลังฉากกั้น ให้ทิ้งเสื้อเก่าเอาไว้ซักล้างได้ก็ซักล้างหากซักล้างไม่ได้ก็ชดใช้เสื้อผ้าให้ตัวหนึ่ง ซูปอซื่อเห็นกัวกงแหย่สองสามีภรรยามีมารยาทถึงเพียงนี้ค่อยคลายโทสะ ฝืนยิ้มพลางแล้วกล่าวว่า แล้วกันไปเถอะคาดว่าการสอนของเราแห้งแล้งเกินไป บุตรีท่านอายุยังเยาว์รักสนุกไปบ้างกัวกงเมื่อกล่าวเช่นนี้เราจะทดลองอบรมสั่งสอนใหม่ เสี่ยสินยินดียิ่ง รีบปลายตาบอกใบ้ต่อซูอิงจากนั้นส่งซูปอซื่อออกจากตึกด้วยตัวเอง ซูปอซื่อพอขึ้นรถเทียมลาของตัวเองสุดนั่งลงพบว่าที่ข้างกายมีกล่องใบหนึ่งพอกระทบถูกกลับหนักอึ้งยิ่งจึงเงยหน้ามองไปยังนอกรถเสี่ยสินก็กล่าวอย่างยิ้มแย้มว่าเซียนเซิงค่อยๆเดินเราต้องสั่งสอนบุตรีมิให้พวกนางหยอกเย้าเซียนเซิงอีกหลังจากส่งซูปอซื่อกลับห้องโถงมาสุดนั่งลง เสี่ยสินก็กล่าวเสียงเครียดว่ายาโถที่ซุกซนทั้งสองเล่าซึ่งความจริงขณะที่มันกลับมาก็เห็นซือหยางกับซือสินยืนอยู่หน้าประตูห้องโถง นี่เรียกว่าทราบดีแต่แซงถาม เด็กหญิงพอได้ยินบิดาถามเช่นนี้บังเกิดความหวาดกลัว เดินเข้ามาคุกเข่าลงที่เบื้องหน้าเสี่ยสินเรียกหาว่าแต่ ซึ่งหมายถึงท่านพ่อ เสี่ยสินปั้นหน้าเคร่งเครียดแล้วกล่าวว่าท่านพ่ออันใดบิดาแทบถูกพวกเจ้าก่อกวนจนคลั่งใจตายแล้วเด็กหญิงทั้งสองหวาดกลัวกว่าเดิมเหลียวมองมารดาซูอิงกลับสะบัดหน้าไป สร้างความประหวั่นพลั่นกลัวแก่เด็กหญิงทั้งสองซื่อสินอายุน้อยกว่าถึงกับปรากฏน้ำตาเอ่อคลอหน่วย เนื่องด้วยเสี่ยสินกลับจากแดนเหลียวตงเด็กหญิงทั้งสองกลับมาเรียบเรียบร้อยๆอยู่หลายวันแต่จะอย่างไรยังเป็นเด็กบวกกับพวกนางเมื่อแบเบาะอยู่ร่วมกับมารดาบนเกาะกลางทะเล ยิ่งเพิ่มความพยศดุร้ายยากจะว่านอนสอนง่าย วันนี้เสี่ยสินออกจากบ้านครูสอนหนังสือทำการสอนแบบเรียนเที่ยวหนึ่งจากนั้นก็สั่งให้ท่องจำระหว่างที่เด็กทั้งสองท่องจำสูปอซื่อจึงยกมือเท้าคางใช้ศอกค้ำยันโต๊ะกลับนั่งสับประงกเด็กหญิงทั้งสองเห็นเช่นนั้นจึงนึกสนุกขึ้นมาทิ้งแบบเรียนหยิบฉวยพู่กันอ้อมมาที่ด้านหลังมันวาดรูปลงบนเสื้อผ้ามันสูปอซื่อตื่นขึ้นมาเด็กหญิงทั้งสองก็กลับมาที่โต๊ะถือหนังสือตั้งอกตั้งใจท่องจำประจวบกับหญิงรับใช้ในตึกเข้ามาเติมน้ำชาให้ พบเห็นสีสันลายพร้อยบนแผ่นหลังครูสอนหนังสืออดหัวร่อมิได้สูปอซื่อสอนหนังสือมาชั่วชีวิตนักเรียนทั้งหลายพบเห็นครูบาอาจารย์ล้วนแสดงความเคารพยังมีนักเรียนไม่น้อยถูกมันใช้บรรทัดหวดตีเพียงแต่เด็กหญิงทั้งสองอายุเยาว์ทั้งเป็นบุตรีของฝูกัวกง จึงไม่ได้สั่งสอนเช่นนี้ กลับถูกพวกนางกลั่นแกล้งก่อกวน ไหนเลยไม่มีโทสะได้เสี่ยสินพอถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจึงกล่าว บิดาได้ยินแต่แรกว่าพวกเจ้ามีนิสัยซุกซน วันนี้แสดงว่าเป็นความจริง ที่เชิญครูบาอาจารย์มาสอนหนังสือให้ หวังให้พวกเจ้ารู้หลักเหตุผล เป็นกุลสตรีที่เรียบร้อย สุดท้ายเล่าวันนี้เซียนเซิงสอนหนังสืออันใดซื่อศิลกล่าวอย่างขลาดเขลาว่าเป็นต้าเสวียเสี่ยสินกล่าวว่าท่องข้อความที่เซียนเซิงสั่งให้ท่องจำมาฟังดูซื่อศิลกระพริบตา ท่องข้อความในหนังสือต้าเสวียออกมาช่วงหนึ่ง จากนั้นไม่อาจท่องต่อเสี่ยสินแค่นเสียงดังเฮ้อหันไปกล่าวกับซือหยางว่าเจ้าท่องต่อซือหยางเม้มริมฝีปากท่องออกมาหลายประโยคก็ไม่สามารถท่องต่อได้เสี่ยสินกล่าวว่าท่องต่อไม่ได้หรือเซียนเซิงสอนวิชาความรู้พวกเจ้าไม่เล่าเรียนให้ดียังพอทำเนากลับกลั่นแกล้งก่อกวนเซียนเซิงอันว่าฟ้าดินเจ้าชีวิตญาติผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์ล้วนต้องให้ความเคารพเซียนเซิงเป็นครูสอนหนังสือไหนเลยให้หยอกล้อได้ดูท่านเพียงถกเหตุผลกับพวกเจ้าพวกเจ้าล้วนไม่เข้าใจเย่อนา นำเจียฝ่ามาเจียฝ่าแปลตรงตัวว่ากฎบ้านในที่นี้หมายถึงไม้เรียวเย่อนาอับจนปัญญาได้แต่วิ่งออกไป ชั่วครู่ค่อยหยิบฉวยหวายขนาดเท่านิ้วก้อยมาเส้นหนึ่งเสี่ยสินชมดูจนขมวดคิ้วแล้วกล่าวว่าเส้นหวายเรียวเล็กเช่นนี้จะเปิดสมองของพวกนางได้อย่างไรนำขนาดใหญ่กว่านี้มาเย่อนาเหลือบมองซูอิงแวบหนึ่งซูอิงหาเปิดปากไม่เย่อนาได้แต่กัดฟันจากไป ชั่วครู่ก็หยิบฉวยไม้พลองมาอันหนึ่งมีขนาดเท่ากับไม้เท้าหยาบเท่านิ้วก้อยของผู้ใหญ่ประคองส่งให้เสี่ยสินคราครั้งนี้แม้แต่ซือหยางยังคลาดเคล้าอยู่แล้วแต่เสี่ยสินคล้ายยังไม่พอใจกล่าวว่าเล็กเกินไปนำเจียฝากขนาดใหญ่ที่สุดมาเฉียววินที่ด้านข้างวิ่งไปยังตึกหลังเพื่อกำลังหนุนแต่แรกเย่อนาตอนออกไปเสี่ยวตี้กลอกตาตลบหนึ่งติดตามไปกระซิบที่ข้างหูนาง เย่อนาเข้าใจด้วยปัญญาไวแซงทวงเวลาอยู่ด้านนอกครู่ใหญ่จบจนไม่สามารถลากทวงต่อไปค่อยหยิบฉวยกระบองยาวมาด้ามหนึ่งกระบองยาวเจ็ดเชียหยาบเท่าไข่ไก่ทำจากไม้หัวมู่เนื้อแกร่งกระบองนี้พอฟาดหวดลง แม้แต่ชายฉกรรจ์ผู้หนึ่ง ยังถูกหวดจนกระดูกหักเส้นเอ็นฉีกขาดอย่าว่าแต่เด็กหญิงอายุเยาว์คู่หนึ่งสูอิงแม้หักใจต้องการให้เสี่ยงกงสั่งสอนยาโถคู่นี้พอเห็นเจียวฝ่าขนาดนี้อดตื่นตระหนกไม่ได้นางมีนิสัยฉาบฉวยดูไม่ออกว่าเสี่ยสินเพียงคิดขู่ขวัญบุตรีแต่เสี่ยวีเฟยที่ด้านข้างดูออกแต่แรกเพียงกระซิบกระซาบกับเผิงจือฉีชมดูอย่างสนุกสนานอยู่ด้านข้าง หาร้อนอกร้อนใจไม่ สูอิงเป็นมารดาของเด็กอดเดินถึงข้างกายเสี่ยสินไม่ได้ กระตุกแขนเสื้อของมันเบาๆอ้อนวอนว่าเสี่ยงกงโปรดระงับโทสะกระบองเช่นนี้จะให้ลูกเราทนทานได้อย่างไรเสี่ยสินทราบว่าบุตรีทั้งสองแม้เยาว์วัยแต่เจ้าเล่ห์แสนกลคิดข่มขู่ต้องแนบเนียนกว่านี้จึงกล่าวเสียงหนักๆว่าวันนี้ไม่อาจสั่งสอนพ่อเติบใหญ่ยังดื้อดึงใหญ่ไม่ใช่เสื่อมเสียแก่วงตระกูลเราไม่ได้วันนี้ต้องสั่งสอนพวกนางอย่างหนักมอบเจียฟาแก่เรา สูอิงกัดฟันกรอดขณะจะคุกเข่าต่อเสี่ยสินอ้อนวอนแทนบุตรีทั้งสอง เฉียววินก็เชิญกำลังหนุน มาถึงแล้ว